ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตรงนี้เลย ตอนวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลรถไฟนะครับผม ก็ที่เห็นทั้งหมดนี้ไม่ใช่โมเดลรถไฟที่ผม ทำเองนะผมแต่เป็น โมเดลรถไฟเหล็กนะผม เดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละคันให้นะผม แล้วถามที่อยู่ด้วยว่าซื้อจากไหนนะ คันแรกนี่ก็เป็นลายอืม กล่องแคปซูลนี่เป็นลายโทมัสและเพื่อนนะผมโทมัสและเพื่อนนี่ก็คืออันนี้นะครับนี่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 เต็มแล้วโทมัสและเพื่อนของผมนะเป็นโมเดล เป็นโมเดลรถไฟนะผมนี่โทมัสและเพื่อน ส่วนด้านนี้จะเป็น โมเดลรถไฟญี่ปุ่นนะผมนี่โมเดลรถไฟญี่ปุ่นของผมนะ วันไหนมีเวลาว่างเดี๋ยวค่อยเอามารีวิวแล้วกันนี่รถไฟนะผม นี่เลย ว้าวสุดยอดไปเลยครับ ก็ ขอมารีวิวกันก่อนแล้วกัน คันนี้ได้มาตั้งแต่เดือน เอ่อ เดือนนี้นะครับเดือนนี้ไม่รู้ไม่ทราบนะครับวันที่เท่าไหร่ เดือนนี้นะผมเดือนนี้ ก็ยังเป็นคันใหม่เลยนะผมคันใหม่ไม่ค่อยแก่ไม่ค่อยมีอายุมากทีนะผม ก็ซื้อมาได้แค่ไม่กี่วันนะ ผมขอถอยออกห่างๆหน่อยนะผม นี่เลยนะผม ก็ถามว่าทำไมต้องเป็นลายโทมัสด้วยนะผม ก็ที่ประเทศญี่ปุ่นนะผม พวกการ์ตูนที่มันดังๆนะครับเขาก็จะเอาออกมาทำเป็นลายนะผม นะเป็นลายการ์ตูนที่ดังๆอย่างเช่นเนี่ยการ์ตูนดังๆก็คือโทมัสและเพื่อนนะผมก็ทำออกมา ก็เข้ากับโมเดลอันนี้มากครับผม นี่เลย ส่วนคันที่สอง สองคันนี้ คันนี้กับคันนี้ซื้อวันนี้นะผมเป็นคันใหม่ล่าสุดเลยสมาชิกใหม่ ซื้อใหม่มาผมสองคันนี้ซื้อใหม่นะผมซื้อใหม่คันใหม่เลย เดี๋ยวแนะนำคันนี้ก่อนนะ คันนี้ก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเป็นรุ่นอะไร ไม่ทราบรุ่นเลยนะผมเป็นรุ่นอะไร นี่นะ ไม่ทราบเลยว่าเป็นรุ่นอะไรนะผม นี่นะ กล้องมันโฟกัส เนี่ยตรงนี้มีคำว่า เจ อาร์ อยู่ด้วย อ่าขออภัยด้วยนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะผมที่มีเสียงรบกวนตะกี้นะครับ นี่โทมัสนี่อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะเป็นลายอะไรนะผม แต่ค่อนข้างจะทำละเอียดเลยนะผมนี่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 ค่อนข้างจะละเอียด ก็เป็นรถไฟญี่ปุ่นนะผมน้ำหนักนี่มีมากเลยนะผมมากด้วยนะมีน้ำหนักมาก นะครับ น้ำหนักนี่มาก แต่ก็เวลาถือนี่ก็ ไม่ค่อยหนักสักมากสักเท่าไหร่นะผม คันนี้ได้มาในราคา ยี่สิบ บาทนะผม ส่วนคันนี้ได้มาในราคา ห้าสิบ บาทนะผม สงสัยน่าจะเป็นของแรนะผมของแรเขาว่าทำไมถึงแพง ส่วนคันนี้ ยี่สิบ บาทนะผม ยี่สิบ บาท ก็ซื้อในร้านญี่ปุ่นนะผม ร้านญี่ปุ่นในจังหวัดพัทลุงนะผม ร้านญี่ปุ่นที่เขาขายของอืมเขาเรียกว่าอะไร เก่าๆใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะผม แล้วของเล่นญี่ปุ่นอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะ ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า ตอนแรกผมไปซื้อผมไม่ได้คนสนใจอย่างอื่น ผมสนใจแต่พวกโมเดลนะผม นี่เลยนะ ด้านหลัง อ่า ด้านหลัง นี่ข้อต่อตรงนี้เป็นข้อต่อ ข้อต่อที่ทำจากยางนะผม ยางนะ ไม่รู้เขาเรียกว่ายางอะไรนะผมนี่ คล้ายๆของจริงเลยนะผมนี่ นี่เลยนะ นี่ยางล้วนๆเลยครับ ยางล้วนๆ ทางนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมนะผม เวลารถต่อกันก็จะเป็นทางเชื่อมเลยนะครับ นี่ด้าน อันนี้ผมขอ ผมอ่านไม่ออกนะ มันเป็นภาษาอังกฤษ ผมไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่นะ โอเค โอเคนะ เออ มีคนทักมาหาผมนะว่า นี่แบบนี้เลย ว่า ทำกับอะไรครับ ถามนะผมมีคนคอมมาคอมเมนต์ถามผมว่าทำกับอะไรนะครับ ก็ บอกได้เลยนะครับว่าทำจากกระดาษนะผมนี่กระดาษ กระดาษร้อยปอนด์นะผมนี่เป็นกระดาษร้อยปอนด์ แต่ส่วนมาก ไม่ใช่กระดาษร้อยปอนด์นะผมนี่เป็นกระดาษ เอ สี่ นะผมขออภัยด้วยพูดผิดนะผม ถ้าร้อยปอนด์จะเป็นอีกแบบนึงนะผมเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเอามาให้ดูก่อนนะผม นี่คือส่วนของกระดาษ เอ สี่ นะผมส่วน คันนี้เป็นของร้อยปอนด์นะผมนี่ร้อยปอนด์ ร้อยปอนด์นี่ใหญ่มากเลยนะผม อันนี้เป็นผมไม่ได้ปริ้นมาจากอะไรนะวาดติดแปะเอาเองนะผมนี่วาดติดแปะเอาเอง นี่ทำเองทำเองหมดเลยนะผมรายละเอียดนี่ก็ไม่ค่อยมาก ไม่ค่อยมีเยอะนะผม นี่ ตรงนี้มีวันทำนะผมว่าทำวันที่เท่าไหร่ที่เก้ามิถุนายนสองห้าหกสามนะ ปีสองห้าหกสาม ก็เป็นรถจากคิตาชิสี่ห้าศูนย์เก้าเลยนะผม นี่ได้จัดทำขึ้น โอเค และใครอยากได้ภาพนะผมภาพแบบแบบนี้นะผม ก็คือการติดแปะนะผมมันจะมีภาพ ไม่ใช่ภาพดิมันเป็นแบบนะแบบให้ตัดแล้วก็ติดแปะเอานะผม ถ้าใครอยากได้ผมจะเอามาแจกในวิดีโอครั้งต่อไปนะในคลิปต่อไป ก็ไม่ได้มีแต่หัวรถจักรอย่างเดียวนะผมมีพวก ตู้โดยสารนะครับ เป็นพวกภาพภาพนะผมภาพ ภาพแบบยังไม่ได้ติดแปะสมบูรณ์ที่นะผมให้ แจกให้รูป แจกรูปให้ท่านไปเนี่ย แล้วก็ให้ท่านไปปริ้นแล้วก็เอาไปเอามาติดแปะเอาเอง ถ้าท่านไม่อยากออกเงินนะผม ไม่ดิไม่ต้องออกเงินอยู่แล้ว ถ้าท่านไม่อยากทำแบบติดแปะ แบบนี้นะผม ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะผม นี่ผมแนะนำให้ใช้กระดาษร้อยปอนด์ในการทำนะ ถ้าใช้กระดาษ เอ สี่ ก็สภาพก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะผมก็ไม่ควรใช้นะผมผมไม่แนะนำนะ นี่ร้อยปอนด์แข็งแรงมากเลยนะผมนี่ แข็งแรงใช้ได้เลยนะผม อ่า โอเคเดี๋ยวครั้งต่อไปผมก็จะมาแจกรูปนะผมคลิปต่อไปจะมาแจกรูปรูปตอนที่ทำไม่ได้ทำโมเดลรถไฟนะอุ้ยเอ้ยตกตกตก ตกนะตก รูปทำโมเดลรถไฟนะผมทำโมเดลรถไฟ ไม่ได้ไม่ใช่ทำดิ ขออภัยแล้วพูดพูดติดขัดนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นรูป รูปที่ยังไม่ได้ติดสมบูรณ์แบบนะผมเดี๋ยวผมให้รูปไปเดี๋ยวค่อยท่านค่อยไปติดแปะเอาเองนะผม ก็จะหมดลงแค่นี้นะผมกับโมเดลรถไฟกระดาษนะ โอเคมาเข้าเรื่องต่อนะ คันนี้น่าจะเป็นติงกันเซนใช่หรือเปล่าไม่ใช่ หรือว่าไม่ใช่ทิงกันเซนไม่แน่ใจมันใช่รถจักรทิงกันเซนหรือเปล่า นี่ ข้างในก็ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะผมนี่ นี่คือ ส่วนของภายในนะผมนี่ภายใน กล้องก็จับไม่ค่อยไม่ค่อยชัดหน่อยนะผม ไม่รู้เขาใช้กระจกอะไรในการทำนะผม เห็นเป็นกระจกอ่ากระจกใช่เลยนะต้องเป็นกระจกแน่ๆด้านล่างโอ้สีเหมือนกันปะ น่าจะไม่เหมือนนะนี่ ล้อนี่ค่อนข้างจะเหมือนกันนะผม ทิงกันเซนไม่แน่ใจว่ามันเป็นลายสีส้มหรือเปล่านะผมไม่รู้มันใช่ทิงกันเซนหรือเปล่านะผม นี่ ข้อต่อเหมือนกันด้วยนะผมนี่ข้อต่อเหมือนของไทยเลยนะผมทำจากยางเช่นกันนะผม ส่วนคันนี้เป็นแปลกเพื่อนมากที่สุดนะไม่เหมือนกันนะผมไม่มีไม่มีข้อต่อด้วยนะผมนี่ไม่มีข้อต่อ ที่จริงควรจะมีข้อต่อนะแต่ ดันไม่มีนะผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ แนะนำโมเดลรถไฟเหล็กแล้วก็ โมเดลรถไฟกระดาษให้เป็นอันที่เรียบร้อยนะผม ก็คลิปต่อไปนี่ก็จะเป็นคลิป แจกรูปภาพรถไฟ โมเดลรถไฟกระดาษนะผม แล้วแต่ท่านเลยว่าท่าน จะปริ้นปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ หรือร้อยปอนด์ร้อยปอนด์นะผม แล้วแต่ท่านเลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ